ทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกคน พบกันตอนเช้าๆมื้อนี้ฮะ เราเข้ามาตลาดในกลางเมืองนะ ในตัวอำเภออำเภอเมืองและเมืองอาสาพรแขวงสะหวันนะเขต มาแต่ตีห้าทุกคน สิถ่ายให้เบิ่งก็มืดเหลือเกินทางมากเลย มาแจ้งยี่พีนะ ปะเฮาสิเข้าไปเบิ่งบรรยากาศในตลาดทุกคน ตลาดสดนะมีวันจันทร์กับวันพฤหัส เข้าไปเบิ่งปะมีข้าวขายนี่ ของกินก็หลากหลายนะทุกคนปะหาเลาะเบิ่ง ที่น่ายก็มี
มันเลอะแล้วมัน เออ มาได้ลูก
ไปได้สด
มาได้ชมมาได้
ผักสะแงงก็มีได้ยามนี้นะ ส้มผักเซนก็มีทุกคน อืม
ส้มเจนบ่
ส้มผักเซนอันนี้นะเซนกับสับลาบอยู่
บ่ซื้อบ่ส้มเจนนี่
เอ่อ สี่ สี่ห้ากระถางเล่นกันเลย ขายถ้วยเท่าเลย
โทษชี
ไปสิบพัน
เออเอาจักโถ้ย ฮะ
ลองไปซีมมาถ้วยนี้
เอาโถ้ยนึงบ่เลยโถ
ถ้วยนี้วะ
เขากำบ่ซื้อบ่นี่เขาโถโหนี่ เอาที่บริเทศได้
บ่เอาซีมมาส้มผักเซนก็ <laughs> มาแต่บ้านเลยนี่นะ
จงขดา
เออ
ซอยนี่แม่นะไปชักโถ้ยนี่บ่
เอาเอาถ้วยเดียวบ่ลูก
กินบ่ซอยแม่ได้นี่
เอาถ้วยเดียว
นี่นะ อืมมันคิดงามงามเลย
เอ้ยเอาป่ามาจะเสิร์กระดอนนะจะได้เห็นแห้ง
อืมปรากฏ
เท่าไหร่หันเลย
ปรากฏว่าเป็นป่า
ปลาแห้ง
มะม่วงสุกก็มีทงเท่ามะม่วงนะ
ดูสิ
ทงสิบพัน หมกโตนเลยเนาะ อืม สิบพัน
มงอึดในปีนี้นะ
เออไม่ได้เป็นไหน
เอา
แม่นแหละ
แต่ทงหน้าไม่ได้มีมะม่วงเลยไหน
โมงบอกเป็ดเลย มันบ่ได้เป็นได้ปี
แม่นบ่
เอามาแต่บ้านแล้วมะม่วงนะ
บ้านตุ้มแช่
เออมาไก่เนาะ เอาธงหนึ่ง
ชื่อใช่นะแม่
เอาธงหนึ่ง
ตรงนี้ป่ะ
เออ ปากขอก็มีนี่นะ
ถ่ายทอดถ่ายทำก็ซอยถุง
<laughs>
ดีกว่าถามเปิดใจถ่ายซื้อได้
ได้สองถุงเลยทุกคนส้มปักเส้นกับมะม่วงสุกมะม่วงต้น อืมโคกก็มี โว้วปลาเข่ง ตีนหมู
ไปแล้วเขาก็ได้ไปส่งแล้ว
คนกำลังมาเลยคน คนย่างหลายเลย เริ่มคนเริ่มมาแล้ว ห้ามก็มี ใส่ห้าม ผ้าก็มี
ว่าจะไปทางใดได้ไปหาใช้ทางซีน่ะอะไรนี่ทางเรา
หมายสดก็มีนะครับ ของกินหลายคนมีทุกอย่างของกิน ไปะอาสิ รอผ้าเบิ้ง
เอาผมมากินข้าว
ป่า เอาไปกินดีกว่าจากโล เองเอาทำบ่เอา
อืม ดอกกระเจียวก็มี โอ้ของกินเพียบทุกคนนะมีแต่ของกินทั้งหมด
เอาแม่มึง สาวพัน เด้อขับรถเด้อคอยเด้อบ่แม่นเจ้าฟ้าวเลย
สีโคมี่ก็
สาม ทอนเงินนะสาวพัน
นี่ได้พะโล้แมวบ่พะโล้ละวัน
ต้มสีหมูเปื่อยๆอย่างนี้ค่อยเห็นเขาขายอยู่
ไปไปเบิ่ง
จะมีกลิ่น
เขาไข่บ่
เอาอันนี้ขายแล้วเลย
อันนั้นบ่สิบ
โลละสิบ
เออ สิบ จะอยากได้เศร้าก็ได้ ได้ห้าพันก็ได้
เออ ขายได้หมดทุกราคาพอนี้เนาะ
แม่นได้ไข่หน่อยหนึงบ่ห้าพัน เอาตัวได้ของคน เอาสิบบ่
นี่ไข่พะโล้ไปกินก่อนทุกคน ถุงละสิบพันกีบ
อันนี้ก็ที่พ่อของเรา
สิบห้า
คนเริ่มบางมาแล้วคน คนเริ่มกลับไปแล้ว แต่ก็ยังมีมีบ่หลาย
นี่คือเล่นนี่เลย
ทุเรนบอ มีสองแสนเจ็ดสิบห้ากับแสนสาม
งามกาบ่ละบาน
เฮ้ย
กากินบ่ ทุเรียนก็
ไม่ได้ขาย
สามสิบ
เออซื้อบ่ซิ
มันเป็นโลสองนี่
พันห่อละห่อห้าพันไปโคกละห้าห่อเศร้าสิบพันมด
เซเลอร์ตัวแสน แสนสามอันนั้นสองร้อยบาท
นี่หลายเลยตัวนี้นะ
ตัวนั้นห้าสองตัวนั้นห้าสี่ร้อยเก้า
ตัวนี้เลย
แสนสาม
สองแสนเจ็ดสิบห้าสองแสนเจ็ดก็ได้
แสนสามแสนสามสิบ
โดย
เงาะโลสี่สิบห้า
เจอทุเรียนก็มีคน
เขามาเอา
เอากล้องนั้นบ่
พอดีหกสิบห้าก็ได้เอ่ย เอากล่องหนึ่งเนาะโดย
แสนสามสิบตกเท่าก็
สิบห้าทอนสาม
สองร้อยวะ
สองร้อยก็ได้สองร้อยแสนสามสิบ
สองร้อยเนาะ
สามสิบห้าโดยขอบใจอันนี้อันนี้แสนสามสิบพัน อันนั้นโลสองห้า
กล่องหนึ่งประมาณสองร้อยบาททุกคนแสนสามสิบพัน
อันนี้โลสองห้าแคนตาลูปโลสองห้าเอาไปเลย สี่สิบห้า
เอาที่แค่แต่รูปปะ
เหลือมาซื้อข้าวบ่
อืมพอแล้ว
พันใจเงินไม่ลืมเลย
ได้แล้ววะ เออ ได้ทุเรียนแล้วหิ้วไปฟรีเบิ่งเอาเลย
มาเก่งสามสิบห้ามาเก่ง มะม่วงนะจ๊ะ มะม่วงนะสามการกันได้
เออ ได้ของแซ่บไปคน มาทุเรียนนะ
ขอโทษเล่น
เป็นนะได้หลายแล้วเต็มรถแล้วตอนนี้ครับหิ้วไปไว้ หมดไปล้านปลายแล้วตอนนี้ เงินบาทประมาณ สองพันบาทนะหมดตอนนี้
ซื้อสลีขาวหรือสี
ประมาณนี้ เออค่ะ มาแม่หักซื้อบนอื่นเด้อเอ่ย
ส่งเท่าไหร่นี่นะ
สาวพัด
เก้าพัน
เอาไปซื้อบนอื่นดาวเทา
สลีข้าวเหนียวนะครับ ส่งเก้าพัน
เร็วหาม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 าอาแตงนี่กะ
ประมาณ สี่สิบบาท มาเฮาได้ออกมาเลยทุกคน ออกมาจากตลาดเลย เอาสิไปสอบถามหา memory card นะมันมันสิมีหรือบ่ ซื้ออยู่ฝั่งไทย ร้อยสิบแปดกิก สี่ร้อยห้าสิบบาท ลองมาถามมาอยู่ที่มันละมีบ่ แม่ขาไก่ก็มีทุกคนเลย ไก่บ้านทั้งหมดเด้บ่มีไก่พันธุ์ ไก่บ้านล้วนๆก็เอาไปปิ้งขายนะ มีแต่ไก่ทั้งหมดเลย แม่ค้าเขาครับซื้อมา อืมเจ้า หลบกองอยู่ทุกคน คน หลังจากเดินเลาะตลาดสดก็ หมดเงินหลายพอสมควรเลย เอ้าก็น่าจะได้เดินทางกลับบ้านนะวันนี้ ไป น่าจะได้กลับแล้วล่ะหมดแน่ซื้อแล้ว เจอกันอยู่บ้านทุกคนปะ เอาพี่น้อง มาฮอดบ้านไปที่เรียบร้อยตอนนี้ก็ เก้าโมงเช้าเข้าไปแต่บ่ายสามนะเมื่อคืน ไปตลาดกลางเมืองกลางอำเภอ เมืองสะพอน ฮอดเทิร์นนะไปที่เรียบร้อยตอนนี้ เอา คลิปนี้ก็ พาไปเบิ่งตลาดแล้วทุกคน คลิปหน้าจะเจอกันไหมทุกคน